การขับรถยนต์นะครับ Toyota Yaris เอ ที ลงเขาอ่ะดูนะครับนี่กล้องแพนมาทางนี้ มันมีเกียร์ดีนะครับถ้าลงเขาอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้เกียร์ช่วยได้โดยการมาใช้ตัว S นะครับ S ก็จะดึงได้นะครับแต่มันไม่พอครับนี่นะฮะมันชันเกินนะกล้องทางนู้นเนี่ยอ่ามันชันเกินนะมันชันเกินบางทีเราต้องแตะเบรกช่วยอันนี้เป็นเกียร์ S อย่างเดียว S ยังไม่ได้เลือก sequential นะเออยังไม่เออยังไม่ sequential มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ช่วยอีกนี่ S เฉยๆ นะอ่าผมก็ต้องแตะเบรกนะครับอ่าเนี่ยแตะเบรก ถ้าไม่แตะเลยถามว่าได้ไหมโอ้โหความเร็วมันเยอะเกินนะครับเนี่ยความเร็วตรงนี้เนี่ยขึ้นไปหกสิบแล้วนะครับหกสิบมันก็สูงเกินเราก็ต้องแตะเบรกอีกนะครับอย่างนี้ก็จะเบรกเรื่อยๆเบรกเรื่อยๆนะครับอ่าอย่างเงี้ยฮะถ้าเป็น เกียร์ S อย่างเดียวนะ อ่าลงเขาเราก็แตะเบรกปล่อย นะแตะแล้วก็
Smooth as silk
แตะแล้วก็ต้องปล่อยนะครับไม่ใช่แตะลากยาวนะครับเดี๋ยวผ้าเบรกไหม้นะแล้วเดี๋ยวเบรกก็จะเฟดร้อนเอาไม่อยู่ นะอ่าเราก็ค่อยๆแตะเบรก ขับไม่ยากแต่ถ้าจะเอาเกียร์ S อย่างเดียวแล้วไม่แตะเบรกเลยไหวไหม มันก็แล้วแต่คุณไหวหรือเปล่านะครับผมว่ามันเร็วไปเนี่ยฮะมันเร็วไปครับมันเร็วไปเราก็ต้องลดความเร็วมาให้อ่ะสี่สิบมาเมื่อกี้หกสิบ ในกล้องมันอาจจะดูไม่เร็วนะเออคุณก็ลองมาดูเองแล้วกันอ่ะมอไซค์แซงเลยเฮ้ยให้เกียรติมั้งเนี่ย <laughs> ผมไม่ให้เกียรติเลยถ่ายทำอยู่นะ <laughs> มอไซค์แซงเลยเฮ้ยกลับมาก่อนเออนี่ห้าสิบแล้วครับห้าสิบผมลงไปโอ้โหต้องแตะเบรกอีกแตะเบรกอีกนะครับแตะเบรกอ่าตอนนี้ไม่ไม่ไหวแล้วนะครับเราก็ใช้ sequential เลือกได้โอ้โหเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งรอบก็ฟาดเข้าไป สามพัน สี่พัน รอบไม่ไหวอย่างนี้ถ้าลงอย่างนี้นานๆทรมานเครื่องยนต์มากเนี่ยนะครับเกียร์หนึ่งขึ้นสูงมากนะครับมันล็อกได้ดีก็จริงนะครับเราต้องขึ้นสองอ่าพอสองรอบตกลงมาอ่า พอสองรอบตกลงมาที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบอ่าอย่างนี้กำลังดีอ่าใช้ได้ มันขึ้นอยู่กับทางนะครับลงขึ้นกับลงเนี่ยมันชันขนาดไหนนะครับ ถ้าชันมากๆเกียร์หนึ่งก็ไม่ใช่ว่าดึงได้อยู่นะ เพราะว่านี่คือเกียร์เกียร์อัตโนมัติบุคลิกเกียร์ธรรมดากับเกียร์อัตโนมัติแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับอัตราทดเกียร์นะครับว่าเขาทดเฟืองท้ายมาเท่าไหร่ทดเกียร์มาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะฮะ ไม่ได้เอารถคันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย เออ
เราไม่ไปถามเขาหน่อยเราจอดไม่ได้
เออ นี่นะฮะผมก็ลงด้วย เกียร์ ตอนนี้เกียร์สองครับเกียร์สอง อ่าเกียร์สองเกียร์สองใช้ได้ดึงดีดึงดีอยู่นะรุ่นนี้เกียร์สองดึงดี อยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบเกียร์สอง สองพันแปดร้อย รอบนะครับเกียร์สอง สองพันแปดร้อย รอบ นะ อ่า สามพัน รอบแล้ว สามพัน รอบแล้ว ความเร็ว สี่สิบ ความเร็ว สี่สิบ เข้าโค้งได้ไหม ได้อยู่ โอเค มั่นใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นประมาณเกียร์สอง เกียร์สอง สามพัน รอบครับ ก็จะดูอืดๆไปนิดนึงนะ เฮ้ย มันเหมือน change เกียร์หนึ่งให้อัตโนมัติเลยนะ เออ มันไม่เหมือนสองแล้วตอนนี้ มันเหมือนหนึ่ง นะ แต่ว่ามันยังขึ้น สองตรงนี้ผมก็ไม่รู้แล้วนะ แต่มันขึ้นเนี่ยว่า เอ็ม สอง แต่เมื่อกี้มันเหมือนดึงมีการดึงอื้อๆอยู่ นะฮะ อ่า ต่อไปผม shift เป็นเกียร์สาม เนี่ย ลงเขาเกียร์สาม ลงเขานี่ถือว่าใช้ได้ นะครับ ลงเขาถือว่าใช้ได้ ขึ้นนี่ว่ายาก นะครับ ไม่ไหวก็กลับบ้าน แต่ลงนี่นะครับ อันตราย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้เบรกเลย เอ้ย ไม่ใช่ เราไม่ใช้การเล่นเกียร์เลยเนี่ย ลงเกียร์ดีเนี่ย บางคนติด ลงเขาลงเกียร์ดี อันนี้สามนะ เออ แสดงว่าคอมพิวเตอร์มันค่อนข้างฉลาดนะ ผมลงเกียร์สามจริงความเร็วต้องมากกว่านี้ แต่มันน่าจะรู้ว่าผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณสามสิบ นี่มันน่าจะอยู่ประมาณเกียร์สอง ประมาณเกียร์สอง แต่ในนี้มันขึ้น ขึ้นสามอยู่ เอ่อ เพราะมันมีการ change ให้ อันนี้ผมจำลองขับแบบเหมือนกับ สุภาพสตรีขับลงเขาอย่างเงี้ย เออ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ฝีไม้ลายมือลายมืออะไร ใช้ความเก๋ามากมายอะไรในการขับรถขึ้นเขาลงเขานะฮะ ภาคที่แล้ว อี พี ที่แล้วทำในเรื่องของการขึ้นไปแล้ว อี พี นี้จะเป็นเรื่องของการลง เอ่อ ลงไปเรื่อยๆ ด้านบนที่ผมอยู่ดอยปุยเนี่ยนะครับ ลงมาถึงข้างล่างเนี่ยก็ตกประมาณ ยี่สิบ กว่าโลนะ ยี่สิบ กว่ากิโล ลงไปเรื่อยๆ ความสูงจากข้างล่างมาถึงข้างบนนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเมตร จากระดับน้ำทะเล เพราะฉะนั้นมันจะลงจากข้างบนลงมาข้างล่าง ถ้าไกลมากกว่านี้เกินกว่า ยี่สิบ โล อย่างในสปป.ลาวเนี่ยนะครับ ลากกันลงที สามสิบสี่สิบ โล นะครับ แล้วชันกว่านี้อีก ชันกว่านี้อีกนะฮะ
ต้องใช้โฟร์วิว
เอ่อ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ โฟร์วิน นะ แต่ว่าหมายความว่าเราต้องรู้ลักษณะของเบรก นะ แล้วก็การพักเบรก ถ้าเบรกมันมีความรู้สึก จากเดิมเคยเราเคยเบรกได้อย่างเงี้ยนะฮะ เบรกได้ เบรกได้รู้สึกมันต้านเท้าดี แต่ถ้ามันเริ่มรู้สึก เฮ้ย มัน มันแปลกๆ มันแปลกๆ เราต้องใช้เซนส์ละ เซนส์ของเราว่ามัน มันเหมือนจะอีก อีกนิดนึง ถ้าเบรกมันเริ่มรู้สึกลึกขึ้น เราต้องกดเท้าเยอะขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวเบรกจะหลุดละ หมายความว่ามัน มันอาจจะเบรกไม่อยู่ มันอาจจะเบรกไม่อยู่ อย่างนี้ต้องพักรถ คันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือน Honda City หรือเปล่า ถ้าเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เนี่ยนะครับ ถ้าเบรกมันร้อนจัด จนร้อนที่มัน อย่างตอนนั้นผมไปลงดอยอ่างขางทางฝาง ลงอย่างเงี้ย แล้วเบรกมันร้อนจัด นะครับ พอเบรกมันร้อนจัดมันจะขึ้นไฟสีส้มเรื่องเบรกเตือน นั่นหมายความว่ามันเตือนอุณหภูมิเบรกให้เรา แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันโชว์หรือเปล่า อยากรู้มันต้องไป สถานที่ที่มัน ชันจัดๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีโชว์ก็แสดงว่า เราไม่รู้ละ แต่อย่าง Honda City มี มีเตือน ผมว่าอยากให้รถทุกยี่ห้อนะครับ มีเตือนเบรกร้อนนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของความอันตรายนะ อย่างลงห้วยน้ำดังมาแม่แสะเนี่ยนะครับ ลงมาจะกลับเชียงใหม่เนี่ยจากห้วยน้ำดังไป ไอ้แม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับขับลงมาบนหนึ่งศูนย์เก้าห้าเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าหกจำเส้นไม่ได้นะ นะประมาณนี้แล้วลงมาเรื่อยๆเส้นนั้นก็ใช้เบรกเยอะนะครับ อย่างเงี้ยผมก็ต้องเบรกปล่อย เบรกปล่อยไม่งั้นผมต้องเหวี่ยงโค้งนะเหวี่ยงโค้งปุ๊บเจอรถสวนพอดีนะครับแล้วถ้าไปเจอรถสวนที่เขากินเลนเข้ามา มันก็อาจจะหน้ารถอาจจะปะทะกันได้พอเหวี่ยงโค้งมากๆนะครับคนนั่งหลังก็รู้สึกหูหูอื้อตามหัว หูอื้อหูอื้อ <laughs> ประมาณนั้นนี่คนขับยังอื้อเลยตอนนี้
อืมอืม
เออตอนนี้สามก็ยัง ยังต้องเบรกสองอ่ะสอง สองไม่ต้องเบรกแต่ทรมานรอบรอบจะขึ้นไปประมาณ สามพันสองร้อย รอบ นะฮะอ่าเนี่ยตอนนี้รอบขึ้นไปเกียร์สองรอบขึ้นไป สี่พัน รอบแล้วนะฮะเพราะมันชันจัดนะบางคนบอกดึงด้วยเกียร์ก็ลงเขาได้แล้ว คนที่พูดนะครับต้องเคยขับเกียร์ออโต้หรือเปล่าบางคนไม่เคยขับเกียร์ออโต้เลยแต่ขับเกียร์ธรรมดาบุคลิกสองเกียร์นี่มันแตกต่างกันเกียร์ธรรมดามันดึงได้ดีนะครับลงเขาเนี่ยโอเคบางทีเกียร์สองอยู่แล้วนะครับเหลือๆแล้วนะครับแต่เกียร์ออโต้นี่เกียร์หนึ่งยังไม่ไหวเลยยังต้องแตะเบรกเลยเพราะฉะนั้นรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออัตราทดเฟืองท้ายกับอัตราทดเกียร์ไม่เหมือนกันนะครับบางทีคุณเอาประสบการณ์ของอีกคันหนึ่งมาซึ่งคุณไม่เคยขับเกียร์ออโต้คุณก็ไปวิพากษ์วิจารณ์โอ้ยมันคนขับอ่อนคนขับไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้คุณเคยขับหรือเปล่าอย่างผมเนี่ยผมก็ยังไม่กล้าไปวิจารณ์ Lamborghini Ferrari เลยเออเพราะไม่เคยได้ขับไงถ้าไม่เคยได้ขับก็วิจารณ์ได้อะไรอย่างนี้ นะฮะ อ่ะไปกันต่อครับ อันนี้ก็ลงแล้วเดี๋ยวจะลงผ่านโค้งขุนกันแล้วเนี่ยอันนี้ผมลงที่เกียร์สอง กล้องแผ่นข้างหน้าบ้างเออเดี๋ยวคนดูจะเบื่อ เออเห็นไหมเกียร์อันเนี้ยเกียร์สองยังต้องเบรกเลยปล่อยไปเฉยๆโค้งหักเกือบฉากอย่างเงี้ยไม่เห็นหลังโค้งเนี่ยเนี่ยถึงเวลาปุ๊บเจอลังตกของตกเบรกจากเลย เออเราก็ต้องค่อยๆลงค่อยๆลง ก็ต้องแตะเบรกบ้างไม่เห็นหลังโค้งเราอย่าไปเดาเข้าไปนะครับมันก็มันอาจจะมีอะไรที่อยู่หลังโค้งยื่นรถจอดเสียจอดตายอยู่กลางทางนะฮะเราเข้าไปก็ซัดตูมเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมลงอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ที่โค้งขุนกัน อ่า เนี่ยในป้ายขุนกันอยู่นี่นะขุนกันนะสาธุนะ
อ๋อ
อ่า อ่าลงมาแตะ ปล่อย ก็ค่อยๆลงไปนะไม่ยากนะไม่ยาก แต่ว่าอย่าอย่าไปแช่เบรกอย่าไปแช่เบรก นะฮะ
ใส่นี่มันเหมือนรถมันแรงจริงๆเนาะขึ้นมาได้ง่าย
เออมอไซค์ทำไมขึ้น
แรงไม่แรงขึ้นอยู่จอด ถ้าส่งอะได้ได้หมดรถเนี่ยถ้ามันส่งขึ้นเนินเนี่ยมันก็ได้หมดทุกคันแหละ
ๆอืม
แต่ถ้า อยากจะลองรถไม่ได้ลองคน ต้องจอดคาเนินเลย แล้วเริ่มต้นใหม่ตรงนั้นแหละจะรู้ว่ามันไปได้หรือไม่ไปได้
อืม อ๋อ
อ่าเช่นเจอโค้งนี้ชันๆใช่ไหมจอดเลย เข้าเกียร์ว่างแล้วเริ่มต้นใหม่ ออกตัวได้หรือไม่ออกตัวไม่ได้มันอยู่ที่ตรงนั้นละแต่ถ้าเหวี่ยงขึ้นโค้งโอ้โหเหวี่ยงมาตั้งแต่อยุธยามันขึ้นเนินลำปางโอ้โหยังไงก็เหวี่ยงได้ เหมือนโค้งขุนกันเนี่ยโอ้โหเหวี่ยงโค้งมาปุ๊ มันก็เหวี่ยงขึ้นได้แน่จริงก็กอดคาโค้งเลย แล้วก็เข้าโค้งในสุดออกได้หรือเปล่าก็ประมาณนั้นแหละ
จอดคาโค้งเหมือนเมื่อกี้
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาลองรถนะครับลองรถหรือลองคนถ้าลองคนก็คือใช้ประสบการณ์ลองแต่ถ้าผมลองรถผมไม่ลองคนประสบการณ์ผมทิ้งไปเลยเอาไปให้เป็นศูนย์ไปเลยแล้วลองแต่รถอย่างเดียวเช่น เหมือนกันเราเป็นผู้หญิงขับแล้วก็ขับใหม่ๆจอดคาโค้งไปเลย คนโบราณเขาถึงบอกอย่าไปจอดคาโค้งให้ส่งหน่อยก็ก็จะส่งอ่ะจะไม่ส่งอ่ะจะจอดอ่ะคือเราลองรถไงเขาเรียก test drive
อืม
เอออ่ะเดี๋ยวชมวิวตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาสิริชมนะสิริเคยเคยมาไหม เออแก้หูอื้อไอติมแต่ อันนี้
ไหนอ่ะ นี่เหรอ
สนับสนุนโดยยางฮันกุกไคเนอจี้อีโคทูยางสำหรับรถเก๋งที่นุ่มหนึบโดยบีคอมการยางจังหวัดลำปาง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง